มาแล้วครับ bul sas II Radical 5.4 กระบอกนี้ออกแบบมาสำหรับใช้ในการแข่งขันยิงปืน IPSC ประเภท Standard Division โดยเฉพาะเลยนะครับ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าปืนที่ปลายปากกระบอกมีอะไรยื่นออกมาเหมือนกับเป็น compensator ลดแรง recoil แบบพวกปืน open แต่มันไม่มีรูระบายแก๊ส แล้วมันจะทำมาทำไม ช่วยในด้านไหน คลิปนี้เรามีคำตอบให้ครับ ไอ้เจ้าก้อนข้างหน้านี้เราเรียกมันว่า Sightblock ครับ Sightblock มีหน้าที่ 2 อย่างครับ คือเป็นที่อยู่ของศูนย์หน้าและเป็นชิ้นเดียวกับลำกล้อง ข้อดีของการที่มีศูนย์หน้าอยู่บนลำกล้องคือ ลองนึกภาพดูนะครับว่าสไลด์ถอยหลังแต่ใบศูนย์หน้ายังคงอยู่ที่เดิม ซึ่งทำให้การยิงนัดต่อไปนั้นสามารถทำได้ง่ายกว่าครับ เพราะศูนย์ก็ยังคงอยู่ตรงนั้นไม่ขยับตามสไลด์หนีสายตาเรานะครับ และเจ้า Sightblock นี้ภายในมีเกลียวลำกล้องด้วยนะครับ คือเป็นชิ้นเดียวกับลำกล้องเลยแค่ปลายใหญ่เท่านั้นเอง ความยาวลำกล้อง 5.4 นิ้วครับ เกลียวลำกล้องที่ยาวขึ้นมาก็มีผลต่อความเร็วของกระสุนให้เร็วขึ้นอีกนิดนึง รวมถึงมีความแม่นยำเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ และที่สำคัญคือมีระยะศูนย์หน้าถึงศูนย์หลังยาวทำให้เราสามารถเล็งได้แม่นและความผิดพลาดน้อยอีกด้วยครับ ประการที่ 2 ครับ ตัว Sightblock จะทำหน้าที่เป็น weight ถ่วงลำกล้องนะครับ น้ำหนักรวมของลำกล้องที่มากจะมีผลต่อแรง recoil ของปืนครับ ลองนึกภาพจังหวะถอยหลังของปืนนะครับ เมื่อยิงกระสุนออกไปในตอนแรกสไลด์และลำกล้องจะถอยหลังไปพร้อมกัน ก่อนที่ห่วงตรงเตงจะดึงลำกล้องให้ลดตัวลงและสไลด์ถอยหลังต่อครับ จังหวะที่ถอยหลังพร้อมกันนี่แหละครับที่น้ำหนักรวมของทั้งสไลด์และลำกล้องจะทำหน้าที่ดูดซับแรง recoil ออกไปส่วนหนึ่ง ก่อนที่จะส่งต่อให้สไลด์ถอยหลังไปชนกับโครงปืนครับทำให้ปืนที่มีลำกล้องแบบ Sightblock นี้มี recoil น้อยกว่าปกติครับ ตัวปืนเป็นระบบ modular โครงปืนและสไลด์ทำจากสเตนเลสคางเต็ม ด้ามโพลิเมอร์ น้ำหนักปืนพร้อมแมกกาซีนเปล่า 1,216 กรัม แถมแมกกาซีนจุ 19 นัดมาให้ 3 อัน ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้แข่งขันใน 1 แมตช์การแข่งขันครับสำหรับ Radical นี้จะมีให้เลือกทั้งขนาด 9 มิลลิเมตรและ 40 นะครับ สไลด์กัดลายซอคล้ายฟันเลื่อยทั้งด้านหน้าและหลัง รวมถึงด้านบนเพื่อเพิ่มการเกาะยึดรอบๆสไลด์ให้สามารถจับดึงได้สะดวก และเซตสปริง recoil สำหรับปืนขนาด 9 มิลลิเมตรไว้ที่ 9 ปอนด์ครับทำให้ดึงสไลด์ได้ง่ายมาก ออกแรงน้อยครับ นอกจากนี้ยังช่วยให้ recoil ราบเรียบ ปากกระบอกไม่ยกออกจากแนวเล็งมากอีกด้วยครับ ด้ามปืนและ main spring housing เป็นโพลิเมอร์ครับ มี checker รอบๆด้ามนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังจะเป็น checker ลายตารางละเอียดนะครับ ใต้โครงไกเว้าแบบ Double Undercut ให้ grip ปืนได้สูง ซึ่งข้อดีของโครง modular แบบโพลิเมอร์นี้คือหากยังเว้าสูงไม่พอก็สามารถตะไบเพิ่มได้ครับ และหากน้ำหนักไม่พอทาง BUL ก็มีด้ามตัวเลือกที่ทำจากเหล็กให้เปลี่ยนเพื่อเพิ่มน้ำหนักได้อีกด้วยครับ ถัดมาครับเป็นบ่อแมกกาซีนขนาดใหญ่ทำจากอลูมิเนียมครับ ซึ่งหากไม่พอใจหรือคิดว่าน้ำหนักน้อยเกินไป ก็สามารถเปลี่ยนไปใช้บ่อแม็กที่ทำจากวัสดุทองเหลืองได้ครับ ปากบ่อแมกกาซีนใหญ่ช่วยให้เปลี่ยนแมกกาซีนได้ง่ายขึ้น และใช้ได้ใน IPSC Standard Division นะครับคันห้ามไกมีให้ทั้งสองข้างครับ ปีกใหญ่และมีการ์ดกันนิ้วเฉี่ยวกับสไลด์ระหว่างทำการยิง ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ปืนติดขัดโดยไม่ตั้งใจ คันห้ามไกนี้ปรับแต่งมาอย่างดีครับ ดันคัน safe ได้สะดวกกำลังดีสำหรับการใช้งาน ไม่แข็งเกินไปหรือนิ่มเกินไปทั้งสองข้างครับ ในส่วนของนกสับจะเป็นทรงไม่มีหงอนครับ เมื่อนกชิดโครงปืนจะแนบไปกับตัวปืนเลย คุณสมบัติของนกสับแบบไม่มีหงอนนี่ก็คือน้ำหนักเบา สับเร็ว ทำงานได้เร็ว เหมาะสำหรับปืนแข่งขันโดยเฉพาะครับ หลาย ๆ ท่านก็สงสัยว่านกไม่มีหงอนมันจะง้างได้ยังไงนะครับคำตอบก็คือในการแข่งขันจะมีเพียง 2 เงื่อนไข คือปืนบรรจุกระสุนพร้อมในรังเพลิง ง้างนกและขึ้น safe ห้ามไกหรือปืนบรรจุแมกกาซีนไม่ขึ้นลำ เมื่อเริ่มยิงก็ใช้วิธีดึงสไลด์เพื่อง้างนกและป้อนกระสุนเข้ารังเพลิง ซึ่งเป็นวิธีมาตรฐานทั่วไปครับ จึงไม่มีความจำเป็นที่นกสับจะต้องมีหางครับ และปืนกระบอกนี้ใช้ระบบการทำงานเป็นแบบ Series 70 นะครับ มีร่อง hub cock เป็นระบบความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งครับสำหรับไกปืนจะเป็นไกแบบ modular หรือที่เรามักจะเรียกกันว่าไกจิ๊กซอว์นะครับ ที่สามารถถอดเปลี่ยนหน้าไกเป็นทรงและระยะต่างๆ ได้ครับ หน้าไกที่ติดมากับปืนกระบอกนี้จะเป็นแบบ short curve คือทรงโค้งสั้นนะครับ เหมาะกับมือขนาดมาตรฐานคนเอเชียอย่างพวกเราครับ ใครมือใหญ่กว่านี้ก็สามารถเปลี่ยนไปใช้หน้าไกที่ยาวกว่านี้ได้ครับ รวมถึงมีทรงหน้าไกตรงให้เลือกอีกด้วยนะครับ และด้วยความที่เป็นปืนสำหรับแข่งขันครับ Radical กระบอกนี้แต่งไกมาเรียบร้อยจากโรงงานนะครับ มีระยะไกสั้น reset สั้น ไกลื่น จังหวะหลุด clean สะอาดชัดเจนครับ ชั่งน้ำหนักไกได้ 3 ปอนด์ครับ ตัวปืนมาในกล่องพลาสติกแข็งขนาดใหญ่บุฟองน้ำอย่างดีครับ เปิดกล่องเจอกล่องพลาสติกใสข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นกล่องขนาดมาตรฐานเท่ากับ IPSC Standard Box ครับ ใส่ปืนมาข้างในให้รู้กันไปเลยว่าลงกล่องได้แน่นอนครับ ซึ่งผมลองเอาลงกล่อง IPSC Standard Box ของสมาคมกีฬายิงปืนรณยุทธ์แห่งประเทศไทยอีกทีหนึ่งก็ใส่ลงได้สบายๆแบบเหลือๆไม่ต้องกดครับ สังเกตดูนะครับว่าด้วยความที่ลำกล้องยาวถึง 5.4 นิ้ว ทาง BUL เลยต้องปาดเนื้อช่วงท้ายของหงอนหลังอ่อนและท้ายบ่อแมกกาซีนออกเล็กน้อย เพื่อชดเชยความยาวลำกล้องที่เพิ่มขึ้นครับ ในส่วนของการยิงทดสอบครับ ปืนมีความแม่นยำดีครับ ทดลองยิงด้วยกระสุนของ Thai Arms และ Bullet Master ระบบการทำงานเรียบร้อยดีไม่มีติดขัดครับ สปริง recoil ที่เซตมา 9 ปอนด์ถือว่ากำลังดี ดึงสไลด์ง่าย recoil น้อย ปากกระบอกไม่ยกออกจากแนวเล็งเดิมมากครับ ไกปืนถือว่าทำออกมาได้ดีโดยที่แทบไม่ต้องปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ เหมาะมากสำหรับเป็นปืนกระบอกแรกที่เริ่มต้นยิงปืนระบบรณยุทธ์หรือ IPSC ประเภท Standard Division ที่มีทุกอย่างมาให้พร้อม สามารถนำไปใช้แข่งขันได้เลยครับ ขอขอบคุณ ปืนมิตรภาพผู้ส่งทดสอบ บริษัท Bullet Master บริษัทไทยอาร์มส์ สนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษา สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องรีวิวของผมไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวปืนดีๆที่น่าสนใจครับ